สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้า วี แปดแปด ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแพร วี แปดแปด ฝ่ายขายอีกเช่นเคยนะจ๊ะ แพรประจำอยู่ที่สาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะอ่าสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานนะคะ เดิมๆแบบนี้นะคะ สามารถแวะเข้ามาพูดคุยกับแพรได้นะคะ หรือว่าจะเข้ามาติดต่อสอบถามนะคะ เกี่ยวกับการออกรถนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องเอกสารก็ได้นะคะ แพรยินดีให้คำปรึกษานะจ๊ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ แพรก็จะพามารีวิวนะคะ เป็นรถกระบะอ่า Toyota Vigo Champ นะคะ รุ่นมือหมุนนะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบสอง นะคะอ่าเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซีนะจ๊ะโฉมตัว J นั่นเองสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะสักคันหนึ่งนะจ๊ะไว้ใช้ในการทำอาชีพนะคะ หรือว่าไว้ใช้ในครอบครัวนะคะแพรก็แนะนำที่ วี แปดสิบแปด เอส เค ได้เลยนะคะ วี แปดสิบแปด เอส เค นะคะ ศูนย์รวมรถกระบะเกรด A ที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็มีทั้งหมด สาม สาขาด้วยกันเลยนะจ๊ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่อาอยู่ใกล้สาขาไหนนะคะ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถแวะเข้าไปได้นะคะ สาขาแรกของเราอยู่ที่บางพลีสมุทรปราการนะจ๊ะ แล้วก็สาขาที่สองคือสาขาบางเลนนครปฐมสาขาที่สามคือสาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่แพรประจำอยู่นะจ๊ะคุณลูกค้า อย่าลืมนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ แพรฝากกดติดตามช่องทาง YouTube ของแพรด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ารถกระบะมือสอง วี แปดสิบแปด สาขาลาดบัวหลวง by แพรวนะคะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ คือช่องทางเพจ Facebook นะจ๊ะ ชื่อเพจว่ารถกระบะมือสอง วี แปดสิบแปด สาขาลาดบัวหลวง by แพรวเช่นกันนะคะ อ่าอย่าลืมนะคะเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกันไว้เยอะๆด้วยนะจ๊ะ เพราะว่ามีโปรโมชั่นดีๆนะคะ แพรจะได้เอามาอัปเดตให้คนที่กดติดตามเนี่ยได้รู้กันนะคะ ถ้าใครที่ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ ก็รีบกดติดตามกันไว้เลยนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวแพรจะพาเดินชมรอบๆของวีโก้แชมป์คันนี้ก่อนนะคะสำหรับวีโก้แชมป์รุ่นนี้นะจ๊ะ ไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยจะอยู่ด้านข้างกับตัวรถเลยนะคะ จะอ่าจะคนละรุ่นกับตัวที่อยู่ติดกับกระจกนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่าไฮลักซ์ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถเดิมๆเลยนะจ๊ะพร้อมใช้งานนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ รถปี สองพันสิบสอง นะคะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะโฉมตัว J รุ่นมือหมุนนะจ๊ะอ่าสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามพูดคุยกับแพรวได้นะคะ ตอนนี้นะคะแพรวก็มีโปรโมชั่นให้กับพี่ๆน้องๆด้วยนะจ๊ะสำหรับใครนะคะที่จองออนไลน์ตอนนี้นะคะ แพรวมีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะคะ แล้วก็มีบัตรเติมน้ำมันนะคะ วันรับรถนะคะให้อีก หนึ่งพัน บาทด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะรีบเข้ามาพูดคุยสอบถามกับแพรวได้นะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะอ่าเป็นรถที่ราคา ผ่อนน้อยนะคะ ดาวน้อยนะคะ ผ่อนสบายๆกันเลยนะคะเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่มีงบเงินดาวน้อยนะคะ ก็สามารถอ, ออกเป็นเจ้าของรถคันนี้วีโก้แชมป์ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามกับแพรวได้นะจ๊ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า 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 สี่ ห้า นะคะ ร้านของเรานะจ๊ะเปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะ คุณลูกค้าตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะคะ จนถึงห้าโมงครึ่งเลยนะคะ หรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่จะเข้ามานะคะแล้วมาไม่ถูกนะ ก็สามารถโทรหาแพรวได้นะคะ เดี๋ยวแพรวส่ง location ให้เลยนะคะะเดี๋ยวเรามาดูภายในของวีโก้แชมป์คันนี้กันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะภายใน ของรุ่นตัว J เนี่ยจะเป็นสีดำล้วนนะคะ ตัวนี้นะคะภายในเดิมๆนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ สภาพใหม่นะคะ ไม่โทรมนะคะ ราคาถูกแต่คุณภาพดีเหมือนเดิมนะจ๊ะที่รถกระบะเกรด เอ วี แปดแปด ของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ แพรวฝากกดติดตามช่องทาง YouTube กันด้วยนะคะ ไว้เป็นกำลังใจให้แพรวในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะคุณลูกค้าอ่าสำหรับอ่ารุ่นนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะเรทอยู่ที่ หก ปีนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่เครดิตดีนะคะอ่าหรือว่ามีการผ่อนรถผ่อนบ้านนะคะ ผ่อนตรงไม่มีล่าช้าไม่มีติดแบล็คลิสต์นะคะ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ สี่พัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะสำหรับวีโก้แชมป์รุ่นนี้นะคะ อย่าลืมนะคะคันนี้นะคะผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ แพรวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันวันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้นะคะ แพรวจะมาดู จะมารีวิวคันไหนให้ดูกันนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ